สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาเดินชม สวนป่าที่ได้ผ่านการปลูกมาแล้วสักระยะหนึ่ง อันนี้ก็จะ น่าจะประมาณ2 สัปดาห์ ก็จะเห็นว่าหญ้ามันขึ้นรกไปเนาะ กล้วย ที่ลงกะไว้ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงของไม้ป่า ตอนนี้มันก็แตกหน่อแตกยอด ส่วนไม้ป่าก็แลดูปกติดี ก็ลุ้นอยู่นะครับ ช่วงที่ผ่านมา น่าจะเป็น 6-7 วันฝนมันไม่ตก ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะมี ไม้ตัวไหนที่ ทนแห้งแล้งไม่ได้ ก็เท่าที่เดินดู ก็แลดูปกติดี ไอ้ที่ผมหวาดเสียวหนักๆก็น่าจะเป็นยางนาแล้วก็ตะเคียนทอง อันนั้นก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะ อยู่รอดไหม แต่ว่าเท่าที่ไปเดินดูก็ปกติดีอยู่ แต่เดี๋ยวจะพาไป ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ ตัวนี้เป็นกันเกรา อันนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เนื่องจากว่ากันเกรามันก็เป็นพืชที่ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในที่ลุ่ม แต่ว่าที่แปลงของผมนี้มันอยู่บนเขา แต่เท่าที่เดินดูก็ ปกติดี ทุกชนิดที่ปลูก ยังไม่เห็นตัวไหนมัน <laughs> แสดงอาการว่า จะไปต่อไม่ไหว ตอนนี้ก็มันยังมองไม่ชัดเจน เนื่องจากว่า ต้นไม้มันก็เพิ่งปลูกเนาะแล้วหญ้ามันก็ขึ้นรก อันนี้ก็จะเป็นสัก สักนี่คือเป็น ไม้ตัวแรกที่ผมได้ปลูกลงในแปลงนี้ ในการปลูกสักนั้นผมก็ได้ทำการ ตัดต้นมันออกเพื่อที่จะสร้างฟอร์มใหม่ ตอนนี้มันก็ แตกยอดขึ้นมาแล้วแหละ อันนี้เป็นไม้ต้นทุน ไม้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในแปลง เป็นต้นมะหาด ซึ่งก่อนที่ผมจะ ปลูกป่านี้ ผมก็นึกอยู่ว่าจะไปหาซื้อต้นพันธุ์มะหาดได้จากที่ใด <laughs> แต่ปรากฏว่า เหมือนกับ โชคดีเนาะ มันขึ้นอยู่เต็มสวนเลยนะครับ เบื้องต้นผมก็ไม่ทราบหรอกว่ามันเป็นต้นอะไร ทีนี้พอดี ถามคนในพื้นถิ่นเขาบอกว่าเป็นต้นมะหาด ก็เลยโอ้ ดีมากเลย เหมือนกับว่าถูกหวย อันนี้ก็ เป็นกล้วยไข่ที่ปลูกไว้ก่อน แล้วก็ในหลุมกล้วยก็จะมีฟักทอง ฟักทองก็ ขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ว่าเราจะเข้ามาบริหารจัดการอย่างไร ก็คงจะมีการเอาอาหารมาให้ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกนั่นแหละ แล้วก็ เอาฟางมากลบโคน มีการตัดหญ้าตัดอะไร อันนี้คือ โซนที่ปลูกก่อน ไม้สักก็บางต้นก็ ขึ้นดี บางต้นก็ขึ้นมาเล็กๆ อันนี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่ที่กับ ต้นท่อนพันธุ์มันด้วยเนาะ เง่าพันธุ์มัน เง่าไหนมันสมบูรณ์มันก็จะ ขึ้นมาเร็ว แล้วก็ขึ้นมาโต ส่วนเง่าไหนที่ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ มันก็จะขึ้นมาเล็กๆ อันนี้ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับว่า ผลมันจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะเห็น <laughs> อยู่ด้วยกันกับหญ้า ปล่อยไว้ก่อน ให้หญ้าเป็นพี่เลี้ยงไปก่อน อันนี้พามาโซนนี้ปลูกทีหลัง โซนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูยางนาแล้วก็ตะเคียนทอง ซึ่งผมลุ้นหนักเลย ทีแรกกะว่าจะไม่ปลูกยางนา หรือว่าปลูกก็อาจจะปลูกเพียงเล็กน้อย เนื่องจากว่ามันเป็นที่บนภูเขาเนาะ เท่าที่ ได้ศึกษารับฟังจากผู้ที่ปลูกก่อนว่าที่บนเขาปลูกแล้วมันจะไม่รอด <laughs> ส่วนใหญ่มันจะตาย แต่พอดี ผมไปเห็นอยู่ใกล้ๆกับที่ผมอยู่เนี่ย มันมีต้นยางนา2ต้น ขึ้นอย่างสวยงามเลย อายุน่าจะ หลายปี เท่าที่ดูมีต้นหนึ่งนี่โตขนาดประมาณเท่ากับ ถังสี 20 ลิตร ก็เลยมีความมั่นใจขึ้นว่ามันน่าจะปลูกได้ และที่สำคัญ เวลาไปขอรับการสนับสนุนกล้าพันไม้ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ยางนากับตะเคียนทองมาเยอะ ก็เลย ลองปลูกดู เผื่อหากไม่รอดเดี๋ยวก็เอาตัวใหม่มาใส่ ส่วนอันนี้เป็นยางเหียง ยางเหียงนี้ผมมั่นใจว่ามันยังไงมันทนแล้งได้ดีแน่นอน อันนี้คือเพาะขึ้นเอง ก็เอามาปลูกแทรกสลับกันกับยางนาแล้วก็ตะเคียนทอง อันนี้ก็เป็นไม้ต้นทุน เป็นต้นกฤษณา มันมาเกิดเองอยู่ตรงนี้ก็ปล่อยเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ อยู่ในกระแสได้รับความนิยมดีอยู่ อันนี้เป็นตอไม้เก่า ไม้ พื้นเดิมที่อยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะมี ต้นพันชาติ อันนี้เป็นตอของไม้พันชาติ ตัวนี้เป็นประดู่ ประดู่ต้นนี้มันก็ ขึ้นอยู่ในหลุมเดียวกันกับเมื่อก่อนปลูกยางพารา ก็ปลูกลงไป อันนี้จะเป็นตอยางพาราอยู่ แล้วก็ประดู่ต้นนี้ช่วงที่ผมมาอยู่ที่นี่10 กว่าปี ผมก็ตัดทิ้งตัดทิ้งอยู่ตลอด <laughs> แต่ว่า สุดท้ายก็ขึ้นจนได้ <laughs> ก็เลยเอาละ ยังไงก็ โตให้ได้ละก็แล้วกัน ทีนี้จะปล่อยให้โตแล้ว อย่างงอแงแล้วกัน อันนี้กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ภายหลังฝนตก ก็นับว่า รอดตัวไปอีกคราวหนึ่ง ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะต้องได้เอาน้ำมาหยอดช่วยหรือยังไง <laughs> ตั้งแต่ปลูกส่วนที่เป็นยางนาตะเคียน แล้วก็ยาง เหียงเนี่ย ไปตรงนั้นก็จะเป็นไม้แดงไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้พยุง คือในโซนนี้ตั้งแต่ปลูกฝนไม่ตกใส่เลย ก็ลุ้นอยู่ กะแล้วว่าอีกประมาณวันสองวันหากไม่ตก ก็จะพิจารณาว่าเลือกอยู่ระหว่าง เอาน้ำมาช่วย กะปล่อย ตัวไหนเก่งก็อยู่รอดตัวไหนไม่เก่งก็ แพ้ไป ค่อยเอาตัวใหม่มาใส่ แต่พอดีฝนมันก็ตกมาใส่พอดี ผมว่าคราวนี้แหละคงจะไปยาว ก็ยังนับได้ว่า ป่าที่ผมปลูกนี้ ยังไม่มีการช่วยเหลือใดๆยังไม่ได้มีการรดน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่ง คือโซนนี้ที่พาดูสองโซนนี้คือเป็นมีการปลูกเป็นแถว ก็ไม้หลักๆลงไปหมดแล้วแหละ ยังขาดอยู่คือพวกไม้เสริมไม้รอง เป็นไม้ที่จะ เอามาปลูกเพื่อ รอการตัดสาง เอามาปลูกเพื่อให้ มาหนีบไม้หลัก เพื่อให้ไม้หลักมันสูงชะลูด แล้วก็ตัดสางออกเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง โซนนี้ ก็มีการปลูกลงไปบ้างแล้ว ส่วนนี้คือจะปลูกแบบ ปลูก กระจาย คือจะไม่เป็นแถว แล้วก็พันไม้ก็จะลงหลากหลาย อันนี้ต้นว่า อันนี้เป็นตะเคียนทอง ตัวนี้เป็น ต้นแดง อันนี้เป็นกระบาก ส่วนอันนี้เป็นยางนา แล้วนี่มียางเหียงด้วย อันนี้ยังปลูกไม่เสร็จนะครับยังปลูกไม่เสร็จ เนื่องจากว่า ฝนมันไม่ตกนั่นแหละดินมันแห้งช่วงที่วันที่มาปลูกนี้ดินมันแห้ง ความชื้นแทบไม่เหลือแต่ก็กั้นใจปลูกไปงั้นแหละ <laughs> ภายหลังปลูกได้ประมาณ2 วัน นึกว่าคงจะมี ตัวใดตัวหนึ่งไม่รอดแต่ว่าพอดีฝนตกมาใส่ก็ถือว่า โอเคแล้วแหละ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูแปลงที่ผมทำเป็นคลิป อันนี้จะเห็นตรงนี้ มีการปลูกสับปะรด อันนี้เป็นการทำคลิปเพื่อตอบโจทย์ว่า ปลูกป่าแล้วจะกินอะไร ผมก็นำสับปะรดมาปลูก ตรงนี้มันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ก็ลองจินตนาการภาพเนาะ ขวามือ ซ้ายมืออันนี้มันจะเป็นผมลงต้นสักไว้จะเป็นอุโมงค์ต้นสัก แล้วก็จะเอามะฮอกกานีมาแทรกแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มะฮอกกานีมา ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นสักกับมะฮอกกานี ทีนี้ก็มีการปลูกสับปะรด คือสับปะรดนี้ เท่าที่ผมได้ทดลองอยู่ในสวนคือเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็ไม่ต้องการการดูแลอะไรทั้งสิ้น น้ำไม่ต้องรดก็ไม่เป็นไร อาหารไม่ต้องให้ก็ไม่เป็นไร <laughs> ได้กินนะครับได้กินอยู่ในสวนตรงนี้ผมปลูกไว้อยู่ประมาณ40กว่าเง่า โดยการ ตัดจุกจากการที่เราซื้อมากิน ทีนี้ก็เห็นตัวไหนมันรสชาติดีเราก็เอาจุกมันมาปลูกไว้เหน็บๆไว้ทีนี้มันก็ ให้ผลให้เราได้เก็บกินมา แล้วทีนี้ก็ทำการขยายต่อ อันนี้แปลงนี้ผมก็ได้ทำเป็นคลิป คลิปที่ ชื่อว่าปลูกต้นไม้เลียนแบบป่า อันนี้เป็นต้นน่าจะเป็นมะเดื่อป่า ก็ว่าจะลองปล่อยไว้ ในแปลงนี้ก็จะมีลงพันไม้อยู่น่าจะ10กว่าชนิด มีมาครบหมดแหละไม้ป่า <laughs> ไม้ป่าที่ เป็นที่นิยม ผมก็ได้วันนั้น นับได้กี่เท่าไหร่ล่ะน่าจะมัน13เดี๋ยวมันก็จะมี14 15อันนี้เป็นไม้เดิมที่มันอยู่ ก็จะมีต้นกฤษณา แล้วก็ อันนี้ต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ก็ถือโอกาสนี้สอบถามผู้รู้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ ว่าต้นนี้มันเป็นต้นอะไร แต่ว่า มองดูใบก็คล้ายๆใบประดู่แต่ผมว่ามันไม่ใช่ต้นประดู่ แต่ผมสงสัยอยู่ต้นหนึ่งว่าน่าจะเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นเคลง ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นต้นโมก แล้วต้นนี้ ผมจำชื่อมันไม่ได้ <laughs> แต่ว่า มันเป็นสมุนไพร มันจะ เราเด็ดยอดมันมากินมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ก็ปล่อยไว้ แล้วก็อันนี้มะหาด เป็นไม้เนื้อดีมาก แล้วก็ที่สำคัญผลมันอร่อยด้วย ชอบมากเลยผลมะหาด แล้วก็จะมีต้นมะหวด ต้นโมก อันนี้ถือว่าเป็น ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ ตรงจอมปลวกโพนปลวก ตรงนี้มันก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ ว่างอยู่พอสมควร คือปล่อยไว้เพื่อที่จะเอาพยุงกับประดู่มาลง เนื่องจากวันที่ผมปลูกพยุงกับประดู่มีน้อยมาก มีไม่กี่ต้น อันนี้กล้วยเป็นกล้วยไข่ สาเหตุที่มาอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่นึกว่ามันจะอยู่ได้เนาะ พอดีช่วงนั้นมีออเดอร์ หน่อกล้วยไข่มา ก็ทำการขุดหน่อไว้ แต่ปรากฏว่าโดนเท <laughs> ขุดไว้10กว่าหน่อโดนเทเขาไม่มาเอา แล้วก็ปล่อยไว้อยู่น่าจะ ประมาณ2 สัปดาห์ ก็เลย เอ๊ะมันเกะกะ ก็เลยขนมาทิ้ง ช่วงนั้นจะเป็นสวนยางพาราก็เอามาทิ้งไว้ในร่องยาง ทีนี้มันก็เกิดเฉยเลย เมื่อก่อนมันมีอยู่หลายต้น มีการ จ้างคนมาตัดหญ้าในช่วงที่เป็นสวนยางพาราก็เขาตัดทิ้งไป แล้วมันเหลืออยู่เง่าหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ ทนแรงพอสมควร <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพามาเดินชมเนาะ เป็นการอัปเดตไปในตัว ตรงนี้ เมื่อช่วงเช้าผมมาตัดหญ้าอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นกลางเลย เป็นเมนหลักเลย กว้าง 7 เมตร ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นสักเหมือนกัน ตรงหลัก อันนั้นจะเป็นแถวสัก แล้วก็มาหลักนี้ ทีนี้ผมวางแผนไว้ว่าห่างออกมาประมาณ1.50 เมตร ผมจะปลูกกระถินเทพา ทั้งสองฝั่ง ยาวตลอดเพื่อ จะให้หนีบต้นสัก แล้วก็วางแผนไว้ว่า2 ปี 2-3 ปี 4 ปี 5 ปี อันนี้ก็จะตัดสางออก ถ้าจะทำเป็นสวนถ่าน ตรงนี้ เปลี่ยนจากสวนยางพารามาเป็นสวนถ่าน มันก็จะเหลือ ช่องที่เป็นอุโมงค์อยู่ 4 เมตร ซึ่งเพียงพอต่อการนำรถกระบะเข้ามา หรือว่ารถซาเล้ง ทีนี้ภายหลังจากผ่านไป เมื่อทำการตัดสาง ต้นกระถินเทพาออก มันก็จะได้ พื้นที่ถนนกลับมาเป็น 7 เมตร ทีนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ รถ คันใหญ่ๆสามารถวิ่งเข้ามา เพื่อที่จะทำการขุดล้อมไม้ที่ผม ลงปลูกไว้ออกไป คือวางแผนที่จะทำไม้ขุดล้อมด้วย ก็เป็นการวางแผนอยู่หลายชั้นอยู่พอสมควรนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้ก็รอการมาตัดหญ้า ฝนตกมาก็คงจะได้ลุยอีก มาตัดหญ้าแล้วก็ปลูกไป คือในเรื่องการปลูกต้นไม้นี่ผมก็จะทำกันอยู่2คนกับแม่บ้าน นานๆทีก็จะมี คนมาช่วยอยู่ แต่ว่าก็ แต่ละคนต่างก็มีภาระหน้าที่เนาะ และอีกอย่างหนึ่ง คือในการปลูก ป่าปลูกอะไรนี้บางทีเราไม่อยากจะตอบคำถามคนอื่นเยอะ <laughs> เนื่องจากว่า เวลามีคนมาช่วยทำ มันก็เกิดข้อสงสัยเยอะเนาะเขาก็จะถามทำไมปลูกอย่างนี้ทำไมต้องปลูกอย่างนั้นทำไมไม่เอาอย่างนั้นมาใส่เอาอย่างนี้มาปลูก บางทีเราก็ขี้เกียจตอบเราว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ประมาณว่าจะทำให้ดูมากกว่า คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็ ฝากกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ